อ้าว
อ่าช่วง
เสริมความรู้
ในตอน
อ่ะทำไมมนุษย์เงินเดือนต้องลงทุนกองประหยัดภาษีให้เต็มที่
ต้องเหรอ
ต้องเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะเหรอ
เออ
ตามมาสิครับ
อ่า ไป ตามคุณปิ๊กไปทีไรนะ
ครับ
ผิดหวัง พาไปลงไปร้านอะไรแบบซกมกมาก
เอาอย่างนี้คุณแพทบ้านเราเนี่ยต้องเรียกได้ว่ามีโอกาสดีสำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนก็คือเรามีกองทุนลดหย่อนภาษี
ครับ อ่า
อ่ะเดี๋ยวแต่ detail ก็ท่านก็ไปศึกษาเอาเนาะแต่ว่าหลักๆตอนนี้เราก็มีอะไร มี อาร์ เอ็ม เอฟ ยืนมาระยะยาวละมี เอส เอส เอฟ นะปีนี้ล่าสุดก็มีไทย
อ่า
อี เอส จี เป็นกองทุนหุ้นไทยหรือตราสารหนี้ไทยที่มีธรรมาภิบาล อี เอส จีสูง
อ่า
ก็เอามาลดหย่อนภาษีเพิ่มใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราลงทุนปกติเนี่ยอย่างแน่นอนนะหุ้นมันก็มีผันผวนนู่นนี่นั่นอะไรไปลงทุนเท่าไหร่เราก็ได้เท่านั้น
อ่า
อ่าลงทุนเท่าไหร่เราก็เงินต้นเราเท่านั้น
แต่ตรงนี้ประหยัดภาษี
อ่า
ก็เลยสามารถเอากลับมาเป็นคำนวณเป็นผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้น
ถูกต้องเอากลับมาแล้วเรียกได้ว่าเอากลับมาแต่แต่ถ้าคนทั่วไปนะคุณแพทอย่างเราเนี่ยลงทุนลดหย่อนภาษีมาได้อ่าสมมติคุณแพทลงทุนไปหมื่นหนึ่งปีนี้อ่าได้คืนมา
อืม
หนึ่งพัน สองพัน หลายคนก็เอาไปใช้ปกติใช่ไหมแต่ถ้าให้ดีคนที่แบบว่าตั้งใจเพื่อจะลงทุนแล้วจะสร้างอิสรภาพทางการเงินต้องการที่จะเกษียณแล้วเนี่ยเฮ้ยมี
อืม
asset อยู่ในจำนวนมากเนี่ย
อืม
ได้เงินคืนมาแล้วเนี่ยก็ต้องกลับไป reinvest คุณแพท
อ๋อก็เหมือนลงทุนแบบดอกเบี้ยทบต้นที่เขาคุยกันนะ
ถูกต้องถูกต้องคือทบต้นสมัยก่อนเนี่ยที่เราคิดกันก็คือเอาเงินต้นมาได้ผลตอบแทนเอาไปลงทุนต่อ
อืมอืมอืม
อ่าอันนี้ก็คือ return บอกของของผลตอบแทนของมันเองใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยกองประหยัดภาษีเนี่ยมันจะยิ่งเสริมเรื่องของการทบต้นก็คือแทนที่จะ ผลตอบแทนจากการลงทุนอย่างเดียวคุณเอาผลตอบแทนจากการคืนลดหย่อนภาษีแล้วเอาใส่เข้าไปเพิ่ม
โอ้ยไหนไหนเจ๋งว่ะโชว์ดิโชว์โชว์
อันนี้ผมยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเนี่ยเอาก็เขียนบทความนะครับทีมงานเขียนไว้ในอยู่ในอ่าของ
อ่ะ
Wealth CONNEX นะอ่าก็เอาง่ายๆคุณแพท
ครับ
สมมุติว่า มี บุรุษนามหนึ่งเนี่ยนะชื่อคุณออมอัดแล้วกัน
อ่า
อ่าแกบอกเฮ้ยตอนนี้อายุประมาณสักสามสิบ
อืม
มีเงินพร้อมจะออมเนี่ยทุกเดือนทุกเดือนเนี่ย เดือนละห้าพันอ่าแล้วก็บอกว่าผมก็เสี่ยงกลางๆเสี่ยงมากไม่ได้ก็เพิ่งเริ่มอะไรต่างๆนานานะก็อาจจะไปลงทุนกองผสม
อืม อ่า
ให้ผลตอบแทนสักประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่คุณออมอัดแกบอกว่า ห้าพัน ทุกเดือน
อืม
เดือนละไอ้ผลตอบแทนคาดหวังสัก หกเปอร์เซ็นต์
อืม
ระยะยาวสามสิบปีไปเลย
อ่า
บอกเงินก้อนนี้ออมเพื่อการเอาไปใช้ยามเกษียณ เราก็มาเข้า Wealth CONNEX เนี่ยนะฮะแล้วก็เข้าเพกงเพกามไปคำนวณคุณออมอาจแกก็เก่งนะแกก็ติดตามรายการเราอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แกก็ไปกดดูบอกว่าปุ๊บมาใส่เข้าไปนะเงินออมต่อเดือน ห้าพัน ผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาสามสิบปี เงินต้นสามสิบปีใส่ ห้าพัน ทุกเดือนเป็นล้านแปด
ก็ว่าจริงใส่เงินต้นแค่ล้านแปด
ใส่เงินต้นล้านแปดผลตอบแทน
สามล้านสอง
สามล้านสองสุดท้ายเกษียณมีอยู่ห้าล้าน
ได้ห้าล้าน
ห้าล้านคุณออมอาจก็มานั่งคิดบอกเฮ้ยห้าล้านรู้สึกจะเกษียณรู้สึกจะไม่ค่อยพอเว้ย
อืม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 
ก็บอกว่าเออเดือนละห้าพันเนี่ยแต่ก็ต้องทำงานมาต่อเนื่องนะอ่าทำงานมาทุกปีทุกปีเนี่ย คิดว่าเงิน ห้าพัน เนี่ยมันออมเพิ่มขึ้นได้เพราะฐานเงินเดือนอะไรต่างๆมันก็เพิ่มขึ้นทุกปี
อืม
ก็คิดว่าจะเพิ่มออมเพิ่มปีละ สี่เปอร์เซ็นต์
อ่า
ตามรายได้ที่มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมอ่าเพราะงั้นเนี่ยคุณออมอาจแกก็มานั่งคำนวณว่าเอ้ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยตอนเนี้ยออมได้
อืม
ห้าพัน นะแต่จะให้ออมเพิ่มเนี่ยตอนนี้ก็คงโอ้โหเต็มที่แล้วล่ะ
อืม
ห้าพัน แต่ว่าคิดว่าต่อไปในอนาคตเนี่ย รายได้เพิ่มขึ้นก็จะออมออมหนักมากขึ้นนะก็คูณไปเฉลี่ยไปหาผลตอบแทนว่าเอ้ย ตอนนี้ ห้าพัน อีกสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยจาก ห้าพัน โตทุก สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆตอนสุดท้ายก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นหกพัน ต่อเดือน
อืม
ก็เฉลี่ย หนึ่งหมื่นหกพัน บวก ห้าพัน ก็จะตกเป็นเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
อืม
อ่าก็คือออมได้มากขึ้น หนึ่งหมื่นหกร้อยแปด บาทนะผลตอบแทนเท่าเดิมเฮ้ยสรุปออกมา
สองเท่าเลยนะ
สองเท่าเลย
อ่า
ออมมากขึ้นแล้วไม่ได้ออมมากขึ้นเท่าไหร่นะก็ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเอง อ่าตอนนี้เริ่มเห็นภาพเฮ้ย จากห้าล้านเป็นสิบล้าน เริ่มเพียงพอแล้วเกษียณ
อ่า
แต่พอดีเนี่ยเขามาอยู่ที่หลักทรัพย์บัวหลวง
เราก็แนะนำไปไง
เออก็รู้จักนี่ ไอ ซี Marketing
บอกส่งในกองเกษียณดีกว่า
น้อง เออน้องบัวจอยแกบอกว่าเอ้ยไอพี่ออมอาจนะอย่าไปลงทุนกองแบบปกติอย่างเดียวเลยนี่พี่ลงทุน
เอาประหยัดภาษีด้วย
เอาประหยัดภาษีด้วย
โอ้แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเยอะเหรอไป
โอ้อ้าวก็พี่ออมอาจบอกเฮ้ยจะเพิ่มจริงป่ะอ้าวเขาก็คุยกันน้องบัวจอยแกก็ถามพี่ออมอาจ
อ่า
พี่ออมอาจฐานภาษีเท่าไหร่
อ่า
พี่ออมอาจเขาบอกโอ้ที่ผ่านมานี่ฐานภาษีก็ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะโอ้บัวจอยเฮ้ยรายได้ดีเหมือนกันดีว่ะอ่า
อ่า อ่า
ก็บอกว่าเฮ้ยถ้างั้นเนี่ยมาลงกองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ยอ่าตีตื้นๆเลยนะอ่าได้ลดหย่อนคืนปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โหเยอะนะ
ก็ได้เยอะก็ตะกี้ลงทุนไปหมื่นใช่ไหม
เออ
ก็ได้คืนมาประมาณสักพันห้า
เออ
พันห้ากว่านะจากหมื่นหกร้อยกว่าบาทต่อปีโดยเฉลี่ยนะได้คืนมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นก็จะกลายเป็นเงินคืนภาษีเนี่ยอีกประมาณเกือบเกือบ สองพัน บาท ก็เอาอีก สองพัน บาทเนี่ย
กลับมาลงทุน
เอากลับไปลงทุนนะ
แล้วซื้อกองประหยัดภาษีด้วย
ไปซื้อกองประหยัดภาษีด้วยและลงทุนระยะยาวเพราะกองประหยัดภาษีนี่กระจายได้หลากหลายนะ หกเปอร์เซ็นต์
เออเออเออ
อะไรต่างๆนานานี่ทำได้อยู่แล้วนะครับแต่ต้องระยะยาวหน่อย เอาก็ปรากฏนี่ลงทุนจากตะกี้ ห้าพัน นะเป็นหมื่นตอนนี้เอาประหยัดภาษีมาใส่ด้วยนะ
กลายเป็นหมื่นสอง
หมื่นสองพัน กว่าบาท หมื่นสองพัน กว่าบาทต่อเดือนนะ จากสิบล้านเมื่อกี้กลายเป็นสิบสองล้านกว่า
โอ้โหให้ใช้ได้ว่ะใช้ได้
ใช่ไหมอันนี้เห็นไหมว่า
เออ
เราไม่ได้ต้องพยายามอะไรมากเท่าไหร่นะ
อันนี้ก็คือการลงทุนแบบดอกเบี้ยทบต้นที่เราคุยกันอืม
ดอกเบี้ยทบต้นดอกเบี้ยทบต้นเพราะงั้นดอกเบี้ยทบต้นนี่สำคัญนะคุณแพทก็คือหนึ่งระยะเวลา กับสองผลตอบแทนที่เราทำได้
อืมอืมอืม
หกเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ากองผสมหุ้นผสมตราแต่ก็ต้องกระจายหน่อยนะมีหุ้นบ้างมีตราสารนี้
อ่าอ่าทำได้ทำได้
มันทำได้นะ
อืม
หรือในระยะยาวเนี่ยถ้าแบบเรา take risk รับความเสี่ยงได้ไปลงหุ้นล้วนๆเลย อาจจะได้ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไป
อืมอาจจะเยอะกว่านี้อีก
อาจจะเยอะกว่านี้อีกนะอ่าเพราะงั้นเนี่ยก็เริ่มเห็น step แล้วใช่ไหมจากออมธรรมดาออมเพิ่มไปเรื่อยๆออมเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วลงทุนในเอาไปลงทุนในกองประหยัดภาษี
โอ้โหถือว่าใช้ได้
อ่าอ่าเพราะงั้นเนี่ยนะครับก็เลยอยากจะชักจะชวนนะครับก็นี่ก็เดือนสุดท้ายแล้วนะใกล้จะสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะก็อยากจะฝากใครที่ยังไม่ได้ลงทุนหรือเริ่มลงทุนแล้วแต่ปีนี้ยังไม่ได้ลงทุน
อ่าอ่า ให้มองกองภาษีประหยัดภาษีบ้าง
ให้กองทุนประหยัดภาษีไปบ้างแล้วสำคัญก็คือลงทุนให้ต่อเนื่อง
อ่า ปีนี้รวมได้หกแสน
ปีนี้หกแสนแม็กซิมัมนะอ่ามี
โอ้ถือว่าใช้ได้นะ
เฮ้ยถือว่าเยอะทีเดียวนะก็ได้ประโยชน์ก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นทางเลือกดีๆใครอยากจะมาคำนวณไว้ออมเท่านี้ได้เท่าไหร่อะไรยังไงก็มาที่
อ่า
Wealth Connect เมนูตัวอ่า อะไรวะ Knowledge นะเข้าที่ Knowledge แล้วก็เข้ามาที่ Playground
อ่าครับ
อ่าแล้วก็มานั่งกดคำนวณเล่นสนุกสนานได้นะครับ
อ่า
อ่าวันนี้ก็ช่วงเสริมความรู้ประมาณนี้ครับ
ครับผม
อ่านั้นก็วันนี้เนี่ยก็ต้องเรียกว่าได้ความรู้ความคิดแบบภาววิทย์จริงๆอ่านะดีอะไรนะ diminishing return
<laughs>
law of diminishing return นะครับ
คิดแบบนี้จริง
คิดแบบนี้จริงๆแล้วก็เลยสังเกตคุณแพทเนี่ยชิวๆสบายๆแต่จริงๆเนี่ยเห็นชิวๆแกคิดตลอดเวลานะ นะคิดวิเคราะห์แยกแยะคิดวิเคราะห์แยกแยะคิดวิเคราะห์
ๆคมยอเนี่ยนะ
อ้าวสัปดาห์นี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับรายการคิดแบบภาววิทย์วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ
ใช้ได้
ใช้ได้
อย่าลืมติดตามข่าวสารของพวกเราและค้นหาคำว่า บัวหลวงเซกที่ YouTube Facebook Twitter และ Instagram แล้วพบกันนะครับ